ต่อมาค่ะ เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปีก กลุ่มสัตว์ปีกนะคะ กลุ่มสัตว์ปีกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของสัตว์เลือดอุ่นค่ะ เลือดอุ่นเป็นยังไง เลือดอุ่น เลือดอุ่นก็คือ ไม่ว่าสภาวะแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน จะหนาว จะเย็น จะร้อน จะอะไรยังไง อุณหภูมิร่างกายก็จะคงที่อยู่เสมอ น้ำติดลบ สัตว์พวกนี้ก็อุณหภูมิคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ชั้น ยี่สิบห้า องศา ฉันก็จะ ยี่สิบห้า องศาตลอดไป องศาเซลเซียสนะคะ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสตลอดไป ตามใจว่าจะหนาวติดลบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ องศาเซลเซียส ฉันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ นั่นก็คือมีอุณหภูมิร่างกายที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมนะคะ เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมาจาก สัตว์เลื้อยคลานนะคะ โดยขาหน้านะคะจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นปีกค่ะ เพื่อช่วยในการบินนะคะ สัตว์ในกลุ่มปีกก็จะออกลูกเป็น ไข่ก่อนนะคะ มีเปลือกแข็งค่ะ แล้วก็สัตว์ปีกบางกลุ่มนะคะ ก็มีทั้งบินได้กับบินไม่ได้นะคะ กับบินได้เล็กน้อยค่ะ เช่นพวกนกแก้ว นกนางนวล นกอินทรี นกเงือกนะคะ อีกา ไก่ นกกระจอกเทศ นกยูง หรือเป็ดนะคะ นกเงือกเนี่ยเป็นนกที่เขาใช้สัญลักษณ์ในลักษณะของความรักนะคะ เพราะว่านกเงือกเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสัตว์ที่เขาเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ ซื่อสัตย์ต่อคู่รักนะคะ ถ้าคู่รักของมันเนี่ยตายไปนะคะ นกเงือกก็จะ เอ่อ ครองตัวเป็นโสดนะคะ ตลอดชีวิตเลยนะคะ หรือว่าตายตามไปนะคะ เอ่อ จะไม่เปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ เหมือนนกตัวอื่นหรือสัตว์ตัวอื่นนะคะ ที่ว่าผสมพันธุ์ไปเรื่อย โดยไม่เลือกนะคะว่า มีเมียอยู่แล้ว มีสามีอยู่แล้วแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดู สุดท้ายนะคะของสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ครูจะย้ำคำว่าน้ำนมนะคะ น้ำนมเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมก็จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นค่ะ สัตว์ในกลุ่มนี้หายใจด้วยปอดค่ะ มีผิวหนังที่เรียบนะคะ เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงสุดนะคะ โครงสร้างร่างกายเนี่ยพัฒนาการมาได้ดีที่สุดนะคะ เรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ก็เพราะว่า เพศเมียส่วนใหญ่นะคะ เพศเมียเนี่ยจะมีต่อมน้ำนมที่ช่วยในการเลี้ยงลูกนะคะ อ่า สำหรับให้ลูกตัวอ่อนเนี่ยกินนะคะ สัตว์ในกลุ่มนี้ก็จะออกลูกเป็นไข่หรือออกลูกเป็นตัวค่ะ มีถุงหรือกระเป๋าหน้าท้องเหมือนกับจิงโจ้นะคะ รวมถึงมีรกหุ้มตัวของเด็กทารกไว้ค่ะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ให้เรานึกถึงตัวเราเลยก็คือมนุษย์นั่นเองค่ะ มนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีอุณหภูมิร่างกายคงที่หรือเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ เช่นตอนเช้าๆนะคะ เวลาเรามาสแกนอุณหภูมิร่างกายพอยิงหัวปุ๊บตึ๊ดอ่ะทุกคนจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ สามสิบหกจุดห้า สามสิบหกจุดหก สามสิบหกจุดเจ็ด หรือ สามสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ อุณหภูมิของเราก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเอาเทอร์โมมิเตอร์นะคะไปยิงสภาพอากาศเนี่ยเราก็จะพบว่าในเช้าๆเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สามสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิร่างกายของเราจะไม่ต่ำไปกว่า สามสิบหก องศาเซลเซียส และจะไม่สูงไปมากกว่า สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ถ้าเกินไปกว่านั้นหมายความว่าช็อกตายไปแล้วค่ะ ไข้ตายนะคะ เพราะฉะนั้น อุณหภูมิของเราจะคงที่ ซึ่งไม่ใช่มีแต่มนุษย์นะคะ เขาบอกแล้วว่าสัตว์ที่มันดื่มนม ดื่มนมแม่นะคะ หรือผลิตน้ำนมให้ลูกเนี่ย ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ไม่ว่าจะเป็นช้างนะคะ นี่น้องยีราฟ ฮิปโป มีปลาด้วยนะคะ นั่นคือโลมาค่ะ โลมาเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าปลาโลมาแล้วนะคะ เราจะเรียกว่าโลมาเฉยๆเลยค่ะ เหมือนดาวเนี่ย ดาวทะเลนะคะ คนส่วนใหญ่จะเรียกว่า ปลาดาว จริงๆเขาเรียกผิดนะคะ มันไม่ใช่ปลา มันคือดาวค่ะ ดาวเฉยๆ หมึกก็เหมือนกันค่ะ มันคือหมึกไม่ใช่ปลาหมึกนะคะ ปลามีหน้าตายังไงนักเรียนก็เห็นแล้วอ่ะ มันต้องมีครีบ ถูกไหมคะ มันต้องหายใจด้วยเหงือก แต่สัตว์พวกนี้มันไม่ได้หายใจด้วยเหงือก แถมมันยังเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอีกนะคะ อ่า มีโลมา มีน้องหมีแพนด้านะคะ นกฮูก ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ค้างคาวเนี่ย ค้างคาวตัวดีเลยนะคะ ที่เป็นตัวแพร่เชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เนี่ยค้างคาวก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้ทั้งหมดนะคะ สัตว์พวกนี้แต่ว่าเราก็เลือกรับประทานกันนะคะ หมูหมากาไก่เป็ด อ่า เป็ดไม่ใช่หมูหมา ไก่ เอ้ยหมูหมา เอ่อวัวควาย พวกนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ เพราะว่ามีต่อมน้ำนมที่ผลิตให้ลูกกินค่ะ อ่ะ มาส่วนของแบบฝึกหัดที่แปดนะคะ เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง ครูก็จะให้นักเรียนพลิกสมุดเป็นแนวนอนนะคะ แล้วตีตารางด้วยไม้บรรทัดให้สวยงาม ดูบรรทัดให้ดีนะคะ ให้เราตอบค่ะว่าปลา มีอุณหภูมิร่างกายเป็นยังไง เป็นสัตว์เลือดอุ่นหรือสัตว์เลือดเย็น อุณหภูมิร่างกายคงที่หรือไม่คงที่ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ลักษณะไข่ของกลุ่มพวกนี้เป็นยังไง การหายใจใช้อวัยวะอะไร ใช้ปอด ใช้เหงือก ใช้ผิวหนัง หรือใช้อะไรหายใจ ลักษณะของผิวหนังเรียบ ขรุขระ เปียกชื้น ปกคลุมไปด้วยขนหรือเป็นยังไงอ่ะแล้วยกตัวอย่างประกอบมาสักสอง สองอย่างนะคะ สิ่งมีชีวิตสักสองอย่างค่ะในแต่ละกลุ่มนะคะทำงานให้เรียบร้อยถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ครูจ๋าทางไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย